ราะฉะนั้นไอ้วิธีการบันทึกการ cut off บิลณวันที่ 31 ธันวาคมสำคัญไหมสำคัญเนี่ยคุณต้องไปเอาบิลขาย และบิลซื้อก่อนสิ้นปี 5 ใบ แล้วก็ต้นปีเอามาอย่างละ 5 ใบ เพื่อจะดูว่าอะไร การบันทึกบัญชีการรับรู้รายได้และรายจ่ายที่เกิดขึ้น ของกิจการคุณอ่ะมีการ cut off ที่ตรงตามรอบระยะเวลาบัญชีฮะ ถ้าคุณรายได้อยู่ปีนี้ค่าใช้จ่ายอยู่ปีหน้า หรือค่าใช้จ่ายอยู่ปีนี้รายได้ไปอยู่ปีหน้า ยุ่งไหมครับ ยุ่ง ยุ่ง แล้วก็จะผิดหลักบัญชี เพราะฉะนั้นการ cut off สำคัญ การตรวจนับสำคัญไหมการตรวจนับหรือการสังเกตการเนี่ยสำคัญเพราะเวลามันไปเช็คความมีตัวตนของทรัพย์สิน แล้วเวลาคุณเข้าไปวางแผนในการตรวจนับ ไม่ใช่ว่าไปตรวจแค่สต็อกอย่างเดียว เงินสดคงเหลือในมือต้องมีใบตรวจนับไปตรวจนับไหมครับ มีด้วยเหรอจารย์ไม่เคยทำเลย auditor มันก็หายหัวไปเลยเนี่ย เห็นมันอีกทีไววางบิล กับลายเซ็นไม่รู้ตัวจริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ก็คืออะไรคุณเข้าไปสังเกตการ ตรวจนับสินค้าคงเหลือ ถ้าเป็น auditor เนี่ยเขาก็ใช้วิธีการในการเข้าไปสังเกตการดูประเมินระบบการควบคุมภายในของกิจการคุณ ว่าระบบการควบคุมภายในมีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน มีการบันทึกบัญชีไหม กิจการมีการตรวจนับทุกเดือนไหม และการตรวจนับทุกเดือนมีปัญหาอะไรไหม เขาก็จะได้ประเมินระบบการควบคุมภายใน และวิธีการที่จะเข้าไปสังเกตการตรวจนับได้ กับตัว ในการที่จะไปดูยอดคงเหลือ ก็จะได้ทำแผนในการประเมิน วางแผนก่อนพอถึงวันจริงเนี่ย auditor ก็ต้องไปให้ทีมบัญชีกับฝ่ายคลังสินค้าต้องร่วมกันเป็นทีม ในการที่นำผู้สอบบัญชีไปสังเกตการตรวจนับ ไม่ใช่อีกคนหนึ่งตาบอด อีกคนหูหนวก ไอ้ฝ่ายคลังก็ไม่รู้ว่าสินค้าตรงนี้อยู่ตรงไหน ไอ้บัญชีก็เลยรู้แต่ชื่อ แต่หน้าตาเป็นยังไงไม่รู้ ไอ้สองคนต้องมาอะไรประสานกันก่อน ไม่ใช่ถาม auditor audit รู้ไหมตัวนี้หน้าตาเป็นไง โอ้ยพี่ท่านอยู่ด้วยกันสองคนพี่ยังไม่รู้เลย ผมจะรู้ได้ไง ใช่ไหมครับนี่เพราะฉะนั้นเวลาวางแผนเนี่ยก็ต้องให้ฝ่ายคลังเนี่ยรู้ชื่อของคลังเนี่ยชื่ออะไรหน้าตาเป็นไง และรู้ว่าบัญชีมันเรียกอะไร ไอ้บัญชีก็ต้องอะไรเอ้ยมึงต้องรู้นะว่ารหัสแบบนี้เนี่ยอยู่เจอแต่ตัวเลขเนี่ย ต้องรู้ว่าหน้าตาแบบนี้มันคืออะไรใช้กับอะไร พี่เล่นไม่รู้ทั้งสองคนแล้วเอาผู้สอบไปด้วยก็ทำไมอะ พากันเนี่ยนะเข้ารกเข้าดง เพราะฉะนั้นก็ต้องดูนะว่าข้อเท็จจริงเนี่ยทางฝ่ายคลังก็ต้องอบรมทีมที่จะมา match จะ split กี่ทีม ถ้าคลัง split 5ทีม บัญชีก็ split 5ทีม auditor ก็ต้องมาประเมินว่าเอ้ยถ้าลูกค้า split 5ทีม ตัวเองก็ต้องถึง5ทีมไหม หรือ3พอ ช่วงเช้า3ช่วงบ่าย split 2 Auditor บอกดูขี้เกียจจังเลยนะ <laughs> ไม่ ก็ต้องดูความเหมาะสมความจำเป็นหรือความเสี่ยงของตัวสินค้า วัตถุดิบเสี่ยงไหม งานระหว่างทำเสี่ยงหรือเปล่า สินค้าสำเร็จรูปเสี่ยงไหม วัสดุใช้สิ้นเปลืองเสี่ยงหรือเปล่าตัวไหนไม่เสี่ยงก็สามารถที่อะไรใช้วิธีการตรวจสอบอื่นในการประเมินได้ ความมีตัวตน แต่ถ้าเกิดตัวไหนเสี่ยงสูงทำไมฮะ ระมัดระวังเป็นพิเศษ มาตรการในการตรวจสอบ audit program ก็ต้องเข้มข้นหน่อยนะครับเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นนะหรือค้นพบข้อผิดพลาดเอาพื้นฐานก่อนยังไม่ต้องไปสู่การทุจริตหรอก